ดีเฮลวาไรตี้สุขภาพดีด้วยโกรทฮอร์โมน คุณรู้จักโรคชราหรือไม่
โรคชราเหรอครับ
รู้จัก
รู้ครับ
ไม่
รู้ครับ
แก่ตามอายุ
โรคชราแก่ก่อนกำหนดมั้ง
รู้จักครับ
รู้จักครับ
รู้แต่ว่ามันเป็นวัยอะค่ะ มันไม่ใช่โรค
พวกที่หลงหลงลืมลืมที่จำอะไรไม่ได้นะครับ
มันไม่น่าจะเป็นโรค มันอาจจะเป็นแบบเหมือนกับเครื่องจักรอะไรเงี้ยพอใช้งานไปงานๆก็คือเสื่อมสภาพอะค่ะ
ก็โรคชราทำให้เราหน้าเหี่ยวแล้วก็กระดูกเสื่อม
เออก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลานะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าโรคชราคืออะไร
ด้วยรักและหวัง
สวัสดีค่ะ ภัทรประภากุลศศิธาราว เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงดีนนสัญจรค่ะ แต่วันนี้นะคะณภัทรพาลงมาเจอลูกค้านะคะทางภาคใต้ เพราะฉะนั้นขอเสียงนะคะ ทางภาคใต้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ณภัทรพามาเจอกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ พี่แนะนำชื่ออายุแล้วก็บ้านที่อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางบรรจงคงทอง บ้านเลขที่39หมู่7ตำบลพระรักอำเภอพะโตจังหวัดชุมพร
ค่ะ ผีกินครั้งแรกก่อนจะกินผลิตภัณฑ์ GRV เนี่ยมีปัญหาสุขภาพไรค่ะ
มีเบาหวานไขมันความดัน
อืมค่ะ ค่ะบอกว่านี้ตอนไปตรวจครั้งล่างสุดนี้เท่าไรค่ะ
365
โอ้ค่ะ แล้วความดันนะคะ
ความดันก็300ว่า
อ๋อแล้วก็อีกโหลนึงอะไรนะ
ไขมัน
ไขมันเท่าไรคะ
300ว่าเหมือนกัน
โอ้แล้วคราวนี้เป็นมากี่ปีคะ
หลายปีเลยเป็น30เลย
ก็คือทานยาหม้อมาตลอด ทานบางยุดบางว่าพนันแหละค่ะแล้วก้อนที่จะทานผลิตภัณฑ์จีอาเวียมีอาการผันพื้
มันบอบมันมึนนอนเทเมื่อคนไม่มีวิญญาณแล้วแหละนอนไม่ต้องยกขึ้น
ค่ะ
ทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ แล้วตอนนั้นได้ทานยาหม้ออยู่ไหมคะ
ทานอยู่แต่ทีหลังบอบนักก็ยืด
ค่ะ
มากินนี้ทำงานได้แล้ว
ค่ะผีรู้จักผลิตภัณฑ์ GRV จากที่ไหน
จ้าเจ้าองค์โหลที่นี่
ก็คือเป็นลูกค้าที่บอกต่อๆกันมา
มันแหละนะ
ใช่ไหมคะ
นะ
แล้วตอนนั้น
เชื่อปุ้มทีว่า
โอ้ค่ะค่ะค่ะ แล้วตอนนั้นน่ะทำไมถึงเชื่อที่จะกิน
ก็มันบอกเจ้าองค์มันบอกว่ามันนั้น กินแล้วให้มัดไปวัดแล้วไม่เป็นไรเลยเจ้าองค์ว่านาลองเชื่อผมแล้วสักทีแต่ว่าเพื่อให้ว่า
เออค่ะค่ะครั้งแรกซื้อไปกี่กล่องค่ะ
ที่กลอง
ซื้อที่กล่องแล้วกินกี่เม็ดต่อวัน
เม็ดเดียว
<laughs> กินเม็ดเดียวนะคะแล้วเริ่ม
วันละเม็ด
ค่ะแล้วเริ่มรู้ว่าดีขึ้นเนี่ยคือกินไปกี่วัน
เนี่ยมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยพอว่ากลองที่สามก็เรา ทำงานได้ได้หุงข้าวแกงได้ได้ไม่หมดแรง
ค่ะ แล้วอาการมึนหัวอ่อนเพลียไม่มีแรงนี่ก็คือหายไปเลยใช่ไหมคะ
มึนหัวไม่มึน
อืมค่ะ
ที่ว่า มันมีอยู่อย่างเดียวคือว่าถ้าทำงานมาหมามันเหนื่อย
อ่าค่ะ
แรงยังไม่เต็ม
ค่ะ ไม่ใช่ต้อยคนธรรมดาก็เหนื่อยค่ะ <laughs> ต้อยคนธรรมดานะคะก็เหนื่อยแต่คราวนี้เนี่ยผีเนี่ยเป็นโอ้โหเป็นเบาหวาน300เป็นความดัน300เป็นไขมัน300คราวนี้ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะเขาว่ามันคงลุกกันไม่ไหวอะตายแล้วแหละ
มัน ตายแล้วหมอยังบอกเนี่ย
เออค่ะค่ะ
เลยไม่ไปหาเพราะหมอบอกว่าพรื้มังต้นพี่จ้องว่าบอกไม่พรื้เลยทีไม่มึนไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
คนอื่นก็ตายหมดแล้ววะนะ
ค่ะค่ะแต่ไม่ได้บอกหมอใช่ไหมว่ากินซิ่งกาจีอาวี
ไม่ได้บอก
อ่าค่ะคราวนี้
ยกนะ
พี่โจ้งกินซิ่งกาเจวีมากี่กล่องละค่ะ
สาม
สามกล่องตีสวา วันละเม็ดใช่ไหม วันละเม็ดสามกล่องก็ตียังไม่ถึงเดือนนะนะ
2 เดือน
2 เดือนอ่ะตีว่า2 เดือน2 เดือนก็คืออาการก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็คือรู้สึกเลยว่าเป็นปกติ
อย่างอีฮิตก่อน
อย่างอีกคิดหนึ่งนะอย่างอีกคิดหนึ่งก็
มันตีมดแรงตามนี้ผลนี่ถึง
ค่ะค่ะก็ต้องบอกว่าก็ค่อยๆดีขึ้น นะคะพอกินวันละเม็ดเดียวเอง นะคะคราวนี้นภัสอยากให้พี่จงเนี่ยฝากถึงผู้ชม ทางไล่ที่จะมีปัญหาแบบพี่จง เรื่องสุขภาพบอกคนนิดว่ากินเจียวีเลยเป็นผันพืช
นี่มีเพื่อนกันแน่มันอยากกินกันแน่บอกเดี๋ยวตาให้กินใน ซาดีก่อนตาเดี๋ยวบอกว่า มันใช้ได้หรือไม่ใช้ได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวในโฆษณาต่อๆไป
<laughs> นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเสี่ยงนะคะของพี่จงที่มีปัญหาสุขภาพจริงๆนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะก็อยากจะบอกว่าในตอนนี้นภัสกับพี่จงก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็จะเจอกับนภัสในช่วงต่อๆไปเหมือนเคยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ด้วย